I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
อู้ลุงวอ Official Trailer ตัวใหม่ล่าสุด ชื่อเรื่องว่า The Next Prince Series ข้ามฟ้าเคียงเธอ
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็ดูจากหน้าจอ แล้วหน้าปกก็คือ ซีกับนุนิวจ้า
โอเค ลูกลูกลูก
ลูกใคร
ลูกแล้ว
เธอคลอดเธอมาเหรอ
แชมป์อยากบูลลี่คนที่เป็นแม่ นี่เหรอ
แม่หน้าจออย่างไรแม่หน้าจอ เธอเป็นแม่จะเลือกเอาจะเป็นแม่เป็นลุงหรือเป็นพ่อ หรือเป็นพี่
แล้วตอนนี้พี่แชมป์กำลังบูลลี่ทุกคนอยู่นะ
อย่าหาพวกเอาไปดูกันเลยดีกว่า ไปจ้ะ
ครับ
ข้ามฟ้าเคียงเธอภาษาอังกฤษว่า
The Next Prince Series
เป็นคนมีวิสัยทัศน์กว้างไกล โอเคป่ะ
เราขอบใจทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้ วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกล่าวกับทุกคน นี่คือหลานชายของเราคณินอัศวเทวาทิน
ใครจะไปคิด ว่าวันหนึ่ง ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ก็วันก่อน เรายังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาอยู่เลย
น่ารักเนาะ
การตามหาท่านชายคณินทายาทคนเดียว
ทำถึงนะทำถึงนะ
ผู้มีพลังคนเดียวที่ฝากฝังอะไรไว้ได้
น้อมรับคำสั่งฝ่าบาท
โห
ดูเป็นหนังไปเลยอ่ะ
ได้แชมป์แล้วนะ แต่อย่าเพิ่งได้ใจไปนะเพราะสำหรับชาวเอมาลีนินยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะเป็นนักกีฬาฟันดาบ
ที่หนึ่งของสมาคมฟันดาบมีดีแค่นี้เหรอ
นี่คุณเป็นใครวะ
ท่านชายคณิน พระองค์มีสายเลือดของกษัตริย์
มึงพูดอะไร
ลงไป
องครักษ์อ่ะ เหมาะนะเหมาะ
ชุกมีอะไรวะทำไมต้องมาตามฆ่ากัน
ถ้าคุณอยากรู้ว่าใครทำร้ายคุณกับพ่อ ก็มีแต่จะต้องไปที่เอมมาลี
นี่
ฟาบาทต้องกลับไปรักษาอำนาจของอัศวเทวาทิน รวมถึงเพื่อทำให้เจ้าชายทาริน ขึ้นเป็นเจ้ามหาชีวิตคนต่อไป
โอ้ โหแต่ละคน ของจริงนะ
โหดโหด casting โหดมาก
โอ้ย
ผมคณิน อัศวเทวาทิน
ทายาทของทั้งสามตระกูลคณิน รามิน และเอวา ให้สำนักพระราชวังประกาศข่าว การแข่งขันราชประเพณีครั้งที่ 5 จะเริ่มต้นขึ้นในเร็ววันนี้
อัศวเทวาทินต้องการจะขึ้นครองบัลลังก์ต่อ
ไม่มีอะไรที่อยู่เหนือการควบคุมของเราได้
สู้ๆนะ ที่หนึ่งสมาคมฟันดาบ
อืม
หลานจะลงแข่งในราชประเพณี ในกฎไม่ได้ระบุหรือพูดว่าผู้หญิงห้ามลงแข่ง
ฝ่าบาท
ถ้าผมไม่เข้าร่วมแข่งขันราชประเพณี ผมจะกลายเป็นคนทรยศต่ออัศวเทวาทินใช่หรือเปล่า หน้าที่ของคนมีอะไรบ้าง
ปกป้องคณิน ดูแลคณิน รักษาและซื่อสัตย์ต่ออัศวเทวาทิน คือหน้าที่ของคณิน
เราขอสั่งในนามคณินอัศวเทวาทินชรันพิทักษ์เทวาจะต้องมาอยู่ที่วังในฐานะองครักษ์ทุกวัน
หน้าที่ของหลานก็คือการเตรียมการแข่งขันเพียงอย่างเดียว หลานไม่ควรจะเข้าไปเกี่ยวข้อง
ลูกไม่ได้เลือกเกิดมาเป็นผู้หญิง หวังว่าเสด็จพ่อคงเข้าใจ
ผู้ชมสุดจะเป็นใหญ่ที่สุดในแผ่นดินลุกขึ้นมา
ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลีการตั้งใจแข่งให้ชนะก็เป็นอีกหนทางหนึ่ง
ผมจะเข้าร่วมการแข่งขันราชประเพณี อัศวเทวาทินจะลงแข่งด้วย
คนที่รู้การกลับมาของคณินนั้นมีอยู่ไม่กี่คนด้วยกันหลานรีบไปสืบหาดูว่าใครเป็นหนอนบ่อนไส้อยู่ในวังเนี่ย
อัศวเทวาทินเปรียบเสมือนดังดวงตะวันของมีนานัครินทร์
เจ้ามหาชีวิตเนี่ยเป็นเท่าสารพัดพิษอย่าได้ไว้ใจไป
แต่ละคน
กันหมด
เจ ไม่รู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอะ
ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นของใคร มีหน้าที่ทำอะไร
เราต้องการเอาคนผิดมาลงโทษ เอาความจริงมาให้ได้
มียูริด้วยไหมเมื่อกี้
ที่มันทำตามกฎกติกานั้นจบ การเปลี่ยนแปลงต้องใช้เวลา
ต้องใช้ความกล้าและความตั้งใจจริงต่างหากพี่ค่ะคุณอุตส่าห์บินข้ามฟ้าไปพาผมกลับมาเนี่ยแล้วคุณจะมาทิ้งกันอย่างนี้เหรอ
กระหม่อมมีเรื่องทูลขอฝ่าบาท หากมีสิ่งใดก้าวล่วงต้องขออภัยล่วงหน้า
ว้าย
ผมจะชนะการแข่งขันให้ได้เพื่อจะได้เป็นเจ้าชายคนต่อไป
โอ้โห The Next Prince ข้ามฟ้าเคียงเธอ
หลังจากนี้กระหม่อมอยากให้เราระวังตัวในการใกล้ชิดกันมากขึ้นพะยะค่ะ
น่าจะบอลชอนน้องของพี่โดม ไม่แน่ใจ
ก็จะใกล้แบบนี้ ใครจะทำไม ไป
ตัวแทนสาววายฮอป นั่นไง
โอ้3 พฤษภาคมนี้
มีย้อนหลังด้วยทางไอซี
โอ้โห
ดังๆอีก ให้ได้ยินทั้ง อะไรนะนครเนปาลีอ่ะสักอย่างเลย
โอ้โหเหมือนจะเดี๋ยวเอาดูก็ได้3 พฤษภาคมเจอกันนะจ๊ะโอ้โห
ปรบมือให้ได้ยินทั่วทั้งประเทศที่อยู่ในซีรีส์เลยประเทศอะไรนะ
ประเทศไทย
ไม่แน่ใจเขาตั้งชื่อเมืองขึ้นมาเมื่อกี้
ประเทศเมืองเขาเหรอ โอเคถือว่ามัน โห
ทำดีทำถึงทำเกิน
ซีรีส์วายเมืองไทยมันต้องแบบเนี้ย มันต้องดูแล้วว้าว ว้าวว้าว
เอาไปว้าวว้าวว้าว
ว้าว
คนยุคไหนเนี่ยพูดคำเนี้ย
โอเค อ่าฮะอ่ะดีครับดีดีดี
ไม่รู้จะเริ่มต้นจากตรงไหนเนาะ
เป็น โอ้มัน
เริ่มต้นจากภาพรวมของเรื่องที่เราเห็นจากตัวอย่าง
งดงามไปหมดเลยอ่ะ ภาพรวมของเรื่องเราน่าจะเดากันได้ว่าน่าจะมีทั้งหมด3คู่และ จะเป็นคู่ จิมมี่ด้วยแล้วคู่น้องยูริต้องมา คู่ พี่นุนิว
กับพี่ซี
กับพี่ซีนี่โอ้โห
แล้วก็มีคู่หนึ่งที่จูงมือเดินๆกันนะผู้ชายนั่นนะฉันไม่แน่ใจน้องสองคนนะ
อะไรล่ะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันเร็วมากอ่ะ
ทุกอย่างมันมาแต่มันมาครบเลยนะ ไม่มีแบบว่าแอบดราม่าด้วยนะ
แอคชั่น
แล้วก
แล้วก็
็
รักๆเนาะหวานๆเนาะมีแบบให้ได้ยิ้มอ่ะ
เออหวานหวาน มี NC ด้วยนะจ๊ะเหมือนแบบจะถอดกางเกงใดๆอะไรอย่างเงี้ย
คือน้ำลาย ผมต้องขออภัย <laughs> ไม่สักอย่างเมื่อกี้
จะล่วงเกินป่าบาทเลยพี่ว่า <laughs> ไม่เป็นไรพี่ยาค่ะ แล้วก็ดาราที่มาเป็นแบบว่าสมทบเนาะทำให้เนื้อเรื่องมันแบบว่าน่าดูมากยิ่งขึ้นก็คือเป็นเบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย แต่ละคนดี
คุณภาพไม่ใช่แค่เรื่องของภาพและเสียงเนาะนักแสดง การลำดับภาพหุย perfect ประมือ อันนี้คือภาพรวมเนาะเดี๋ยวเราต้องไปดู ของจริงในวันที่ 3 พฤษภาคมนะครับ
3 พฤษภาคมนะคะก็คือทางช่อง
มี2ช่องทางนะที่เขาบอกเมื่อสักครู่ก็เป็นช่องวันแล้วก็ เป็นแบบ uncut ก็เป็นไอชี
เดี๋ยวเราจะมาถ้าสมมุติว่า เราจะ react นี้เขาจะอนุญาตไหมอะ
ผักขออนุญาตด้วยนะครับ
ขออนุญาต react นะครับเรื่องนี้ถ้าสมมติเราไม่ react เนี่ย นั่นก็คือเราไม่ว่า
<laughs> แล้วก็
แต่เราจะ react แน่นอนเราไม่ได้สัญญานะ
อ่าฮะ
<laughs> เราไม่ได้สัญญานะแต่เราอยากจะ react ครับ
นักแสดง ในฝั่งของตัวหลักพี่ซีพี่น้องนิว
ซีคือ top form เขาหล่อมากอยู่แล้ว
ขึ้นเรื่อยๆเนาะ คือแบบเป็นกราฟที่แบบว่าโอ้โห
คือนูนิวคืออยู่ในหัวใจแล้วคิดเรื่องออกมาก็ยังไงก็เป็นนูนิว
ไม่เขาอยู่ในจออ๋อโอเคก็ดีมาเหรอก็ดีมา
กี่เรื่องออกมาก็เป็นนูนิวอยู่ครึ่งหัวใจแล้วนะ
แล้วที่เหลือ
ที่เหลือเป็น
บรรดาเมนของวงต่างๆเงี้ยเหรอใช่ไหมโอเคได้เราตอบอย่างนี้ได้ตอบอย่างนี้ได้ครึ่งหนึ่งมันอยู่ก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
เออสนุกสนุกแน่นอนเราว่าต้องสนุกทุกคนต้องชอบ
ไม่อยากพูดอะไรเยอะเพราะว่าเมื่อกี้พูดรวมไปแล้วว่าดารารุ่นใหญ่มาอันนั้น happy อยู่แล้ว
อืมอืม
ฝั่งของซีนุนิวเนี่ยสิ่งที่อยากจะได้ต่อจากนี้คือเพลงประกอบเนาะต้องมีแน่ๆเพลงประกอบหรืออาจจะมีทั้งเพลงเร็วเพลงช้าก็ได้แล้วก็อ๋อเมื่อกี้ในบรรดาคนที่มา
ใช่
เซอร์ไพรส์ในเรื่องทั้งหมดอะที่ฉันชอบเป็น main ของฉันอยู่ก็คือพี่โมดก็มาพี่โมดไอ้จ้อยไง
พี่มดไหน พี่จ้างไหน
ไอ้จ้อยแห่งอโยธยาไอ้จ้อยเขามาเล่นเรื่องนี้ โมดอะ
อ๋ออ่า
บุพเพสันนิวาสอะ ต้องพูดเนาะเผื่อบางคนจำไม่ได้เนาะนั่นคือเขาชื่อคนเรียกเขาไอ้จ้อยเขาคือโมดนะชื่อโมดนะครับหนุ่มอีสานคนเก่งไปเป็นนักร้องก็เป็นแล้วก็มาเรื่องนี้ด้วย
อ๋อ อืม อืมเกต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 
โอ้ยแต่ถ้าโมดมีคู่วายขึ้นมาก็ เปิดมิติเหมือนกันเนาะสมมติว่าแบบว่ามาอยู่กับบ้านหลังนี้เนาะ
แล้วก็ ภาพ คนดูน่าจะคุ้มกับ location ต่างๆที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในวังต่างประเทศโหแบบว่า ฟูฟ้า
มันพร้อมแล้วมันไม่ใช่แค่ตัวอย่างแล้วอะมันคือพร้อมแบบพร้อมฉายอะไว้ได้ไหมฉายได้ป่ะใช่ไหมฉายได้ป่ะ
ใช้ไม่ได้
เอาแบบนั่นแหละพร้อม on air
โอเคก็เดี๋ยวเรารอดูแล้วก็รอ react จากพวกเรานะเดี๋ยวเราจะทำ react ให้ทุกคนได้สนุกสนานไปพร้อมๆกันนะครับกับช่อง 64 Million Channel
Million Channel แล้วก็ฝากแฟนคลับของทุกด้อมที่อยู่ในเรื่องนี้ด้วยนะครับแต่ที่ลืมไม่ได้คือคู่พระคู่นางZeeNunew ชื่อด้อมซนๆไหมถ้าพี่จำไม่ผิดแต่ว่าถ้ายังไงพิมพ์มาหน่อย
เราเป็น
นะครับ
คนแบบว่าผู้น้อยไม่ค่อยจะรู้อะไรรู้น้อย ประมาณนั้นก็รอเลย3 พฤษภาคมนี้นะครับทุกคน
เจอกันกับข้ามฟ้าเคียงเธอหรือว่า The Next
The Next Prince
Prince ที่ดี
เราขอบใจทุกท่านที่มาร่วมกันในวันนี้ วันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกกล่าวกับทุกคนนี่คือหลานชายของเราคณินอัศวเทวาทิน
ใครจะไปคิด ว่าวันหนึ่ง ชีวิตเราจะเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ ก็วันก่อน เรายังใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาอยู่เลย
การตามหาท่านชายคณินทายาทคนเดียวของอัศวเทวาทินผู้มีชลันคนเดียวที่ฝากฝังอะไรไว้ได้
น้อมรับคำสั่งฝ่าบาท